วันนี้สมองไม่ค่อยจะปลอดโปร่งขออภัยท่านทั้งหลายด้วยคิดอะไรไม่ค่อยจะตลอดก็ไปหมกมุ่นเรื่องอื่น เรื่องอะไรทราบไหม เรื่องธรรมกายมีแต่คนโทรมาถาม นะ ไม่ถามเฉยๆขอหลักฐานด้วยคนที่นั่นที่นี่ผมก็ลืมมั่งอะไรมั่งก็ต้องค้นกันมาหมกมุ่นอยู่เรื่องนี้ นะ <coughs> แล้วก็ไม่ค่อยได้เตรียมเท่าไหร่ด้วยที่จะมาพูดวันนี้ ในคราวที่แล้วมา ได้กล่าวถึงเหตุเกิดขึ้น แห่งธรรมที่ประกอบกับโลภะมูลจิต นะ หรือที่เกี่ยวข้องกับโลภะมูลจิต นะ กล่าวคือเวทนา แล้วก็ทิฏฐิแล้วก็ความเป็นอสังขาริกสังขาริก <coughs> นะซึ่งเป็นเหตุให้เกิดการจำแนกโลภะจิตโลภะมูลจิตได้เป็น8อย่าง <coughs> สำหรับเหตุแห่งเวทนานั้นได้กล่าวไปแล้ว <coughs> กำลังกล่าวเหตุแห่งทิฏฐิ ค้างอยู่ เวลาก็หมดลงเสียก่อน ก็ขอกล่าวต่อแต่ขอทบทวน ของเก่าที่ได้กล่าวไปบ้างสักเล็กน้อย ว่าท่านบอกว่าเหตุเกิดขึ้นแห่งทิฏฐิ นั้นได้แก่หนึ่งการซ่องเสพคบหาบุคคลผู้มีทิฏฐิวิบัติ นะซึ่งทิฏฐิวิบัตินั้นได้แก่มิจฉาทิฏฐินั่นเอง สองความเป็นผู้มีทิฏฐิว่ายั่งยืนว่าขาดสูญเป็นอัธยาศัย เป็นอัธยาศัยก็คือเป็นเครื่องทำใจให้น้อมไปโดยประการนั้นๆนะ หมายความว่าผู้ใดซ่องเสพคบหาบุคคลผู้มีทิฏฐิวิบัติก็ดี นะ มีอัธยาศัย เป็น สัตตทิฏฐิเห็นผิดว่ายั่งยืนเป็นอุเฉททิฏฐิเห็นผิดว่าขาดสูญก็ดี โลภะมูลจิตของบุคคลนั้นย่อมมีทิฏฐิเกิดร่วมได้ง่าย นะ ย่อมมีทิฏฐิเกิดร่วมได้ง่าย อย่าลืมว่าทิฏฐิความเห็นผิดนะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเป็นประจำในโลภะมูลจิตนะครับ <coughs> เราจะเห็นว่าในบรรดาโลภะมูลจิตที่ท่านจำแนกเป็น8ดวงนั้น นะครับมีทิฏฐิเกิดร่วมก็เพียงครึ่งหนึ่งนะครับคือ4ดวงเท่านั้น4ดวงที่เหลือ ไม่มีทิฏฐิเกิดร่วม แล้วก็อย่าไปฟัง คำของอาจารย์บางท่านที่พูดผิดๆตามที่ต่างๆบอกว่า4ดวงข้างต้นเป็นของปุถุชน4ดวงที่ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิเป็นของปุถุชน4ดวงที่ไม่ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิเป็นของพระ อริยบุคคลเว้นพระอรหันต์ ไม่ใช่ นะ ปุถุชนมีได้ทั้ง8ดวงเลย นะครับ นะ ก็ถ้าหากว่าปุถุชน มีแค่4ดวง คือที่สัมปยุตกับทิฏฐิก็หมายความว่าปุถุชน สามารถละ ไอ้4ดวงที่ไม่ประกอบด้วยทิฏฐิได้แล้ว <laughs> จะให้พูดว่ายังไงล่ะนะ ก็ของท่านมีอยู่8อ่ะทั้งหมดอ่ะแล้วอยู่ดีจะหายไปได้ยังไงตัวเองยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือจะประหัตประหารได้สิ้นไป นะจริงๆแล้วปุถุชนมีทั้ง8ดวงนะครับ ไม่ใช่4ดวงที่วิปยุตจากทิฏฐิ นั่นเรียนอภิธรรมไม่เข้าใจ ไม่ได้เรียนครับอ่านหนังสือเอาแล้วไปสอนเลย นะครับ <coughs> สอนนิสิตนักศึกษาซะด้วย เป็นวิชาที่เขาต้องเรียนแล้วสอบซะด้วยแปลกดีนะ <coughs> มันอย่างนี้ต่างหากละพระอริยบุคคลยกเว้นพระอรหันต์จะมีโลภะมูลจิต4ดวงเว้นที่สัมปยุตกับทิฏฐิ เพราะท่านละมิจฉาทิฏฐิได้แล้ว นะไม่จำเป็นต้องอาศัยมรรคเบื้องสูงอะไรนักโสดาปัตติมรรค นั่นก็ละมิจฉาทิฏฐิได้แล้วเมื่อละมิจฉาทิฏฐิได้ จิตที่เกิดร่วมกับมิจฉาทิฏฐินั้นก็พลอยหมดไปด้วยนะ เพราะถ้าเขาจะเกิดเขาก็จะเกิดอยู่กับจิตพวกนี้ นะ เมื่อเขาถูกละไปนะครับจิตพวกนั้นก็ไม่เกิดนะครับเพราะเป็นของที่เป็นไปต้องเป็นไปร่วมกัน <coughs> เพราะฉะนั้นพระอริยบุคคลทั้งหลายผู้ยังละกิเลสไม่หมด โลภะยังมีเหลือโลภะ <coughs> อยู่นะโลภะของท่านก็เป็นไปในโลภะมูลจิตสี่ดวง ประเภทที่วิปยุตจากทิฏฐิคือไม่ประกอบโดยทิฏฐินะฮะ <coughs> ต่อไปนี้เป็นคำอธิบายว่าในชาติปัจจุบันบุคคลใดเป็นผู้ชอบเสพ ต้องเสพคบหาบุคคลผู้มีทิฏฐิวิบัติ คือมีความเห็นวิปริต หรือเป็นสาวกของเดียรถีผู้มีความเห็นวิปริต โดยในว่าการให้ทานไม่มีผลกรรมดีกรรมชั่วไม่มีผลเป็นต้น ไม่นิยมซ่องเสพคบหาบัณฑิต เมื่อซ่องเสพคบหากันอยู่บ่อยๆก็ย่อมถึงคติเยี่ยงอย่างบุคคลผู้มีทิฏฐิที่เป็นเช่นนั้น ย่อมมีความเห็นคล้อยไปตามความเห็นของบุคคลผู้มีทิฏฐิที่เป็นเช่นนั้น นะ คบใครก็มักจะเอาอย่างเขานะถือคติเยี่ยงอย่างเขา ไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาอย่างเขาแหละ แต่ว่าคบหากันอยู่นานๆนะ มันก็ซึมซาบเข้ามาอย่างไม่รู้ตัว นะ เหมือนคนที่ ลิสูบบุหรี่พอรุ่นเป็นโตเป็นวัยรุ่นกันมา สูบบุหรี่มันโก้มันเก๋บอกว่าเดี๋ยวก็ติดงอมงอมแงเลิกไม่ได้หรอก ผมไม่ให้มันติดหรอกว่างั้น นะ แล้วก็สูบทุกวันทุกวันภาษาเนี่ยจะก็ติดงอมแง ผมระวังอยู่ไม่ให้มันติดหรอก นะจนกระทั่งสูบวันละ3 ซองก็ยังพูดอย่างนี้ผมระวังมันติด <laughs> ไม่รู้ว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าติดแล้ว นะครับ แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าติดเพราะอะไรเพราะมีให้สูบอยู่ตลอดเวลาไม่เคยขาด ถ้าขาดแล้วเดือดร้อนไหม ถ้าขาดเดือดร้อนแสดงว่าติดนะ ทีนี้มันเป็นเรื่องของทางใจความเห็นผิดนะครับ <coughs> ไม่ได้คบคนที่มีทิฏฐิวิบัติไปไม่รู้สึกเดือดร้อนนะครับแต่ว่า เอาอย่างเขาไปหมดแล้วจะคิดจะเห็นอะไรนะมันทำนองเดียวกันไปหมดกับคนที่ตนชอบคบหา นะ <coughs> พอไปได้ยินได้ฟังคำของบัณฑิตคือคำของคนที่เขามีสัมมาทิฏฐิ จะกลายเป็นว่าไม่ถูกหูตนคือไม่ชอบใจ ในอันที่จะฟังอย่างนั้น นะครับ <coughs> เปรียบเทียบกันนะ นี่ไม่ได้ว่าใครนะ อย่างสมมุติท่านนะท่านไปที่ธรรมกายบ่อยๆว่างั้นก็แล้วกัน นะเกิดไปชื่นชมยินดีไปบ่อยๆเกิดชื่นชมยินดีท่านจะไม่ยินดีมาฟังแบบนี้หรอก นะ <coughs> ปลื้มใจดีอยู่ที่นั่นมีแต่ว่าโอ้ นะลงทุนนิดได้กำไรมหาศาล นะ บุญน้อยได้ผลมากอะไรอยู่อย่างเงี้ยว่างั้นนะ <coughs> นะทั้งนี้ก็เกี่ยวกับว่าได้ยินได้ฟังอสัตธรรมอยู่บ่อยๆคือธรรมของที่ ธรรมที่ ไม่ใช่ของสัตบุรุษนะเป็นธรรมของอสัตบุรุษพอได้ยินได้ฟังอยู่บ่อยๆ ก็จิตใจก็ถูกกล่อมเกลาไปในลักษณะนั้น เห็นเวลาเกิดยินดีชอบใจในอารมณ์อะไรก็ตามจะเป็นรูป หรือเสียงเป็นต้นก็ตามมักจะมีทิฏฐิเกิดร่วมด้วยมีความเห็นในวิปริต เกิดร่วมด้วยจะในทำนองไหนมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ <coughs> นี่เป็นอย่างนี้ หรือไม่ก็เกี่ยวกับว่าไปพบเห็นวัตรปฏิบัติของบุคคลผู้มีทิฏฐิเช่นนั้นอยู่บ่อยๆก็นิยมชมชอบ นะ ก็คิดที่จะเป็นอย่างนั้นบ้างนะครับ เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าการซ่องเสพคบหาบุคคลผู้มีทิฏฐิวิบัติเป็นเหตุเกิดขึ้นแห่งทิฏฐินี้ประการหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเว้นเสียให้ดี ถ้าเรา ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว รู้สึกว่า ไอ้กิเลสตัวนี้ เป็นกิเลสที่น่าประหวั่นพลั่นพรึงที่สุด นะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ว่า เราไม่เล็งเห็นทำอะไรที่ลามกชั่วช้าที่ <coughs> ยิ่งไปกว่ามิจฉาทิฏฐินี้เลยสักอย่างเดียวนะครับ เราไม่เล็งเห็นทำอย่างอื่นที่ชั่วช้าลามกยิ่งกว่ามิจฉาทิฏฐินี้เลยแม้สักอย่างเดียว เรียกว่าชั่วช้าลามกที่สุดนะครับ <coughs> ท่านบอกว่า ไอ้ก้อนคูถนะครับ แม้เล็กน้อยนะ อัปมัตตโกปิคูโถทุกขันโทโหติว่างั้น ไอ้ก้อนคูถคือก้อนอุจจาระเล็กแม้มีประมาณเล็กน้อยก็มีกลิ่นเหม็นฉันใด ภพชาติ นะแม้เพียงเล็กน้อยโดยที่สุด ชั่วขณะดีดนิ้วมือเราก็ไม่ขอสรรเสริญฉันนั้น นะ คนเรานิยมชมชอบภพชาติ เห็นไหม ขนาด ท่านติเตียนชั่วดีดนิ้วมือท่านก็ไม่สรรเสริญ แต่ของเรานะ80 ปีเราก็ยังไม่พอ ต้องยืนยาวต่อไปอีกเป็น90 ปีเป็น100 ปีอะไรต่อไปแสดงถึงความชื่นชมยินดีในภพชาติ นะครับที่จะเป็นอยู่อย่างนี้ ก็หวังต่อไปอีกชาติหน้าต่อไปอีก ชาตินี้หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วมันจะตายอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่ไหวแล้วก็จะได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นะเป็นสัตว์มีอายุยืนมากเท่าไหร่ยิ่งดี นะทราบไหมอะไรเป็นเหตุให้ยืดชื่นชมยินดีอย่างนั้น นะ มิจฉาทิฏฐิทั้งนั้น นะครับเห็นไหมพอตัดมิจฉาทิฏฐิได้ภพชาติสั้นเลย พระโสดาบันนะตัดมิจฉาทิฏฐิได้ ท่านจะเกิดอีกก็7 ชาติเท่านั้นเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ทำให้ภพชาติยืนยาว ยาวนานไม่รู้จักจบจักสิ้นเกิดแล้วก็ แก่แก่แล้วแก่แล้วก็ในที่สุดมาตายตายแล้วก็เกิดอีกก็แก่อีกตายอีกอยู่อย่างนี้ไม่รู้จักจบสิ้นหนึ่งนะ เป็นเพราะมิจฉาทิฏฐิตัวเดียวนี้เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นจึงตรัส ติเตียนมิจฉาทิฏฐิว่าเป็นธรรมที่ชั่วช้าลามกอย่างยิ่งไม่มีธรรมอื่นเสมอเหมือนนะครับ ภพชาติที่ท่านว่า แม้ชั่วระยะเวลาเพียงดีดนิ้วมือท่านไม่ขอสรรเสริญนั่นก็เกี่ยวกับว่า เป็นไปอยู่แก่คน ทั้งหลายก็เพราะว่าเขาตัดมิจฉาทิฏฐิไม่ได้ ถ้าตัดมิจฉาทิฏฐิได้ก็มีหวังว่าภพชาติจะสิ้นนะในที่สุดก็ต้องหมดไป
อาจารย์อยากไม่อยากตาย อยากอายุยืนนี่ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ไม่อยากตายอยากอายุยืน มันก็โลภไอ้ตัวไอ้ ราคะปรารถนาในกามคุณห้า รูปสวยๆเสียงเพราะๆอะไรแต่เราต้องคิดดูว่าทำไมเราต้องการถึงขนาดนั้น นะ ไอ้กามคุณ โดยเฉพาะที่เป็นทิพย์อย่างที่พวกเทวดาเสวยกันอยู่อย่างเมาๆนะ ทำไมถึงต้องการไอ้ตัวต้องการนโลภะ หรือตัณหาหรือว่าราคะไม่ใช่ทิฏฐิแต่ราคะเช่นนี้ตัณหาเช่นนี้โลภะเช่นนี้เกิด แก่ใคร แก่คนที่มีมิจฉาทิฏฐิ นะเล็งเห็นว่าเที่ยงบ้างในกามคุณเหล่านั้น เล็งเห็นว่าเป็นสุขบ้างเล็งเห็นว่าเป็นอัตตาบ้างเล็งเห็นว่าสวยงามบ้าง ไอ้เล็งเห็นอย่างนั้นมันเห็นผิดหรือเห็นถูกล่ะ นะไอ้ของเที่ยงมีไหมครับ นะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง นะไอ้ที่เป็นทุกข์ นะครับไอ้ที่เป็นสุขก็ไม่มี นะที่เป็นอัตตาก็ไม่มีนะครับขึ้นชื่อว่า <coughs> สังขารทั้งหลายมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ แต่ว่าไอ้มิจฉาทิฏฐิไอ้ความเห็นผิดของเราอ่ะ ไอ้สิ่งที่ไม่เที่ยงก็กลับไปเห็นว่าเที่ยง นะเป็นทุกข์ก็กลับไปเห็นว่าเป็นสุขเป็นอนัตตาก็กลับไปเห็นว่าเป็นอัตตา นะ ไม่งามก็กลับว่าเป็น กลับไปเห็นว่างามจึงตั้งความปรารถนาไว้ในสิ่งที่ตนเห็นผิดนั้นเสียมากมาย นะครับ เพราะฉะนั้นภพชาติจึงยืดยาว <coughs> ส่วนพระโสดาบันทั้งๆที่ท่านตัดมิจฉาทิฏฐิได้แล้ว นะ ซึ่งหน้าที่ตัณหาของท่านจะหมดไปเพราะไม่เห็นผิดแล้วจะไปยินดีอะไรนะครับ นะก็น่าจะหมดความยินดีกันไปเลย แต่ว่ากำลังของกิเลสที่แล่นมา เร็ว รุนแรงและว่านานในสังสารวัฏอันยาวนาน นะครับจึงหยุดทันทีไม่ได้ ทั้งๆที่เห็นโทษแล้วก็ยังยินดีอยู่บ้าง นะครับ แต่ว่าจะคลายไปในที่สุดเมื่อท่านได้อบรมมรรคที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป นะ <coughs> หมดไปในที่สุด <coughs> คลายมันติดกลิ่นมันยังติดมาบ้างทำนองนั้นตอนนั้นเองนะครับ <coughs> ยังไงยังไงก็เป็นไปเพราะมิจฉาทิฏฐินี่แหละ ก่อนนะ เหมือนบุคคลไปรักคนคนหนึ่ง ก็เกี่ยวกับนิยมชมชอบเขาว่าเป็นคนดีแล้วก็จะรักกันอยู่นานอย่างนี้ ต่อมาไปเห็นว่าเป็นคนไม่ดี นะและก็ตัดรักได้เด็ดขาดไหม พอไปเห็นว่าเอ๊ะไม่ดีนี่ นะ ยังครับยังอะไรอาวรณ์อยู่พักหนึ่ง นะกว่าจะตัดได้หักใจได้ แต่ความรักที่เหลืออยู่นะ เทียบไม่ได้แล้วแต่ที่มีก่อนหน้านี้หน้านี้เต็มที่ นะพอไปเห็นโทษก็บ้างเหลือลงน้อยน้อยลงไปแล้วพระโสดาบันก็เป็นอย่างนั้น นะ นางวิสาขาร้องไห้เพราะหลานตายอย่านึกว่าจะร้องไห้ อย่านึกว่าการร้องไห้ของท่านเหมือนกับของเรานะที่ลูกเราตายหลานเราตายไม่เหมือนกันหรอก นะของท่านพอมีคนมาสะกิดนิดๆหน่อยๆก็หยุดได้เลยไปฟังธรรมหนเดียวหายร้องไห้เลย นะ ของเราก็เป็นวักเป็นเวรพอมีใครมาเตือนนะคนก็ตายไปแล้ว เราก็เองก็ต้องตาย ก็จะพูดอย่างนี้คุณก็พูดได้ที่ไม่ใช่ลูกคุณเป็นงั้นไปแต่คนที่ <laughs> อุตส่าห์ปรารถนาดีนะจะแสดงทำให้ฟังสักหน่อยก็เลยต้องจ่อยไป <laughs> คือเขาสมัครใจที่จะเศร้าโศกต่อไปว่างั้นเถอะ นะ <coughs> พูดถึงเรื่องร้องไห้เนี่ยอยากฝากแทรกเข้าไปสักนิดนึงนะฮะ ทำไมพูดแต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าหาโอกาสพูดตอนไหน คือว่าผมเห็นคนที่เขา ไปทำบุญอุทิศกุศลให้แก่ผู้ตายตายไปได้7 วันหนึ่ง นะทำบุญ7 วัน ระหว่างทำบุญไปนะไอ้ มีไอ้พระอบใส่กระดูกอะไรด้วยเห็นร้องไห้ปาดน้ำตาไป ร้องไห้ปาดน้ำตาไป นะไอ้ร้องไห้ใน เวลานั้นน่ะ จิตเป็นกุศลหรืออกุศล ถ้าอกุศล แล้วก็ตัวเองบอกว่าทำบุญอุทิศกุศลไปให้คนตาย แล้วเอากุศลอันไหนไปอุทิศก็ร้องไห้เอามือเช็ดน้ำตาอยู่อย่างนั้น นะ พระน่าจะเตือนคือว่าถ้าหากว่าโยมยังร้องไห้อย่างนี้ไม่รับประเคน นะเพราะโยมตั้งใจที่จะอุทิศกุศลให้คนตายอาตมาไม่อาจจะอำนวยให้สำเร็จประสงค์อย่างนี้ได้เพราะว่า ใจคุณโยมเป็นอกุศล นะ เวลานั้นต้องไม่ร้องไห้ ต้องมีความยินดีบันเทิงในกุศลที่ตนเองทำ นี่ร้องไห้ไปทำบุญไป นะ เรียกว่าไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่ถึงหรอก
อะไรที่เขาไปแย่งลูกตาย
ต้องเหมือนอย่างนางมัลลิกาเทวี ขนาดลูกตาย ลูกหลานตายตั้ง30 กว่าคนไม่พรั่นพรึงเลยจิตใจไม่เสียเลย พระสารีบุตรเตือนบอกว่า อะไรนะ ไอเด็กมันทำของแตกกลัวว่าจะโกรธเด็ก นะไอ้ถ้วยชามที่ใส่ อาหารหวานคาวทำหล่นแตกกลัวจะโกรธเด็กแล้วทำให้จิตใจเสียไปกุศลได้ไม่เต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยมพระสารีบุตรก็ว่าของแตกแล้วก็เป็นอันแล้วกัน เตือนนะ อย่าให้ใจเสีย นะก็เอาจดหมายพระสารีบุตรดูเลย นะ ซึ่งข้อความในจดหมายบอกว่าลูกที่พระราชาส่งไปรบถูกฆ่าตายหมดแล้ว ตั้ง30 กว่าคน นะ บอกว่าขนาดนี้ยังไม่เสียเลยแค่ถ้วยแตกมันจะเสียได้ยังไง <laughs> ไม่ต้องให้ได้ถึงขนาดนั้นนะครับถึงไม่ขนาดนั้นก็เถอะนะ <coughs> ก็ควรจะระมัดระวังเรื่องนี้บ้างตามสมควร เมื่อจะทำบุญก็ให้จิตมันเป็นบุญจริงๆ <coughs> ต่อไป จะว่าเกี่ยวกับอัธยาศัยภาวะที่มีใจน้อมไปโดยประการนั้นๆโดยมากเรียกว่าอัธยาศัย นะใจน้อมไปโดยประการนั้นๆนั่นคือยังไงนะครับ บุคคลบางคนมีอัธยาศัยคือมีใจน้อมไปในอันเสียสละ ไม่ยึดติดวัตถุตลอดกาลทุกเมื่อ เขานั้นเรียกว่าเป็นผู้มีอาโลภะเป็นอัธยาศัย หมายความว่าพอมีอารมณ์ภายนอกเป็นเหตุเป็นปัจจัย ในอันที่ตนจะเกิดคิดเสียสละ ก็ย่อมเกิดความคิดเช่นนี้ได้ง่าย นะ เห็นคนกำลังขาดแคลนขณะที่คนอื่นเมินเฉย อาการที่ขาดแคลนเขาไปเกิดใส่ใจเขาจิตใจที่คิดจะเสียสละให้ผู้นั้นแบ่งปันให้ผู้นั้นช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนในเวลานั้นเกิดได้ง่ายเสียจริง แสดงว่าเป็นคนมีอัธยาศัยในอโลภะ นะ บางคนก็มีอัธยาศัยในอาโทสะ นะ คือเกิดพบใครติดต่อกับใครนะครับ ไปใส่ใจในอาการที่ของคนนั้นเข้าอาการ ในบรรดาอาการทั้งหลายก็จะมักจะไปใส่ใจอาการที่ทำให้ตนเกิดเมตตาได้ง่าย เขาเรียกว่ามีอัธยาศัยในอโทสะ นะครับ <coughs> เช่น ไปเห็นคนคนหนึ่ง นะกำลังพูดจาอยู่กับคนหนึ่ง นะ พูดคำพูดนั้นนะไม่น่าฟังเลยพูดแต่ ส่วนมากมักจะเป็นคำหยาบ พูดไม่มีหางเสียง อะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งคนอื่น ที่มาประสบพบเห็นได้ยินได้ฟังคำพูดของเขาแล้วมักจะหลีกห่าง นะเพราะไปจับเอาอาการนั้นแต่คนนี้จะไม่ นะจะไปเพ่งอาการอื่นนะไปใส่ใจอาการอื่นนะดูเถอะ คนเนี้ยปากพูดไปก็ หยาบก็จริงแต่กุลีคือจะเอาน้ำเอาราดพระองค์เก้าอี้มาให้คนนั้นคนนี้ก็นั่ง นะ ใครมาก็ถามว่ามากินข้าวหรือยังอะไรต่ออะไรแหมจิตใจเยื่อใยซะเหลือเกินไปใส่ใจตรงนั้นแล้วก็เกิดเมตตา นะอย่างนี้ก็เรียกว่ามีอัธยาศัยในอโทสะ นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะ ถ้ามีอัธยาศัย ในเรื่องที่เกี่ยวกับสัจจะเหตุผลอะไรอย่างนี้นะครับอะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็ชอบเป็นพิเศษก็เรียกว่ามีอัธยาศัยในอโมหะ นะ ถ้าหากว่ามีอัธยาศัยในบุญนะก็เรียกมีอัธยาศัยในศรัทธาหรือว่ามีศรัทธาเป็นอัธยาศัย นะ นี่ที่ว่ามาหมดนี่ล้วนแต่อัธยาศัยดีอัธยาศัยเลวก็มีนะครับ เขาพูดถึงความดีความงามของคนอื่น นะแหมอุตส่าห์ก่อร่างสร้างตัวไม่นานเลย นะ เดี๋ยวนี้มั่งคั่งร่ำรวยตำแหน่งก็สูงขึ้นแต่ตนเองไม่เอาตรงนั้น นะ แน่จริงหรือว่าไอ้ที่ได้มาเนี่ยเป็นเพราะอุตสาหะ นะรับซองจากขาวขาจากพ่อค้าใต้โต๊ะหรือเปล่า นะ หรือไม่ก็ว่าเอาแต่เลียอย่างนี้ใครมันก็รวยได้ใครมันก็ตำแหน่งสูงได้ ประจบนักการเมืองอะไรอย่างนี้นะ ขอว่าอย่างนี้ก่อนขอเพ่งทำนองนี้ก่อนนะครับอย่างนี้ก็เรียกว่าอัธยาศัยไม่ดี นะในทางไม่ดีไม่จำเป็นต้องมีใจน้อมไปรับทราบก็พอ ว่าคนนี้เขาเป็นอย่างนี้ในเมื่อไปเห็นจริงเห็นจังเข้า นะแค่นี้เขาไม่เรียกว่าน้อมใจไม่เรียกว่าอัธยาศัย อัธยาศัยนั้นไปก่อนแล้วหาเรื่องก่อนแล้ว นะคนก็ดีสารพัดสอดก็ไปเจอตรงไหนบ้างที่มันไม่ดีนะขอเจอให้จนได้เลย นะแล้วไปติดอยู่ที่ตรงนั้น นะ คนพวกนี้นะครับจะมีเรื่องเดือดร้อนจิตอยู่ตลอดเวลาหาความเป็นบุญเป็นกุศลได้ยากนะครับ นะ ถ้าหากว่าอยู่ในวงที่คนก็ชื่นชมสรรเสริญคนนะก็จะอึดอัด อยู่ไม่ค่อยได้อยู่นานไม่ได้ แต่ถ้าวงไหนเขากำลังนินทาใครสักคนฉันขอสมทบด้วยคน <laughs> อย่างนี้ก็เรียกว่าอัธยาศัยเลว <laughs> อย่างนี้เป็นต้นที่ผมพูดเนี่ยผมจะชี้ให้เห็นว่าคำว่าอัธยาศัยก็มีที่ใช้อย่างไร นะครับ <coughs> ไม่ใช่จริตแต่ว่ามีจริตหนุนหลังอยู่นะครับไปกับจริต นะ <coughs> ทีนี้บางคนน่ะมีอัธยาศัยมีใจน้อมไปในอันเห็นว่ายั่งยืนหรือว่าขาดสูญ นะ ซึ่ง คำว่ายั่งยืนหรือขาดสูญเป็นเพียงโวหาร อย่างไรล่ะน้อมใจ <coughs> อย่างไรชื่อว่าน้อมใจไปในอันเห็นว่ายั่งยืนหรือขาดสูญ นะ ซึ่งถ้าหากว่าน้อมใจไปอย่างนี้ก็เรียกว่ามีเป็นผู้มีทิฏฐิเป็นอัธยาศัย <coughs> หรือมีอัธยาศัยในทิฏฐิ ในการที่จะอธิบายให้เข้าใจนั้นนะครับ ก็ต้องพูดเท้าความไปถึงเหตุนะ ว่าทำไมเขามีอัธยาศัยอย่างนี้ ก็ความเป็นอย่างนี้สำเร็จแล้วเพราะเหตุเพราะมีจิตสั่งสมอบรมมาโดยประการนั้นๆแต่ชาติอดีตหนหลัง นี่ ไม่ใช่ชาติปัจจุบันหรอก เป็นคนชอบต้องเสพคบหาบุคคลผู้มีทิฏฐิวิบัติหรือฟังธรรมและปฏิบัติของธรรมของเดียรถีย์ผู้มีทิฏฐิวิบัติ ก็แลขึ้นชื่อว่าทิฏฐิวิบัติแม้ว่ามีมากมายหลายอย่าง ถึงอย่างนั้นก็ย่อมสงเคราะห์ลงได้ในทิฏฐิสองอย่าง อย่างนี้เท่านั้นคือสัตตทิฏฐิทิฏฐิว่ายั่งยืน โดยในว่าหลังจากกายแตกทำลายตายไปสัตว์จักมีอีก จะเกิดอีกดังนี้เป็นต้น และอุจเฉททิฏฐิทิฏฐิว่าขาดสูญโดยในว่าหลังจากกายแตกทำลายตายไปสัตว์จักไม่มีจักไม่เกิดอีกดังนี้เป็นต้น อย่างทิฏฐิ62นะย่อแล้วเหลือ2เท่านั้นนะคือสัตตทิฏฐิกับอุจเฉททิฏฐินะ ความเห็นผิดของคนจะเห็น ผิดไปโดยประการใดๆนะครับ เห็นผิดจากความเป็นจริงโดยประการใดๆที่จะนอกไปจากทิฏฐิทั้งสองนี้ไม่มี นะ อยากให้ท่านลองยกตัวอย่างแล้วผมจะชี้ให้ดูเห็นผิดในเรื่องอะไร ที่จะพ้นไปจากอุจเฉทิฏฐิสัตตทิฏฐิแล้วไม่มี นะ ไม่มี นะ <coughs> ไม่ลองยกตัวอย่างแล้วผมจะได้ชี้ให้ดู <coughs> มันเยอะไอ้ความวิปริตแห่งความเห็นของคนน่ะเยอะ นะแต่ว่า ไอ้ความคิดความเห็นในปัจจุบันของเขาเนี่ยนะครับ นะ ถ้าเขาคิดเห็นทำนองนี้อยู่เป็นประจำนะ ก็ชื่อว่ามีอัธยาศัยใน สัตตทิฏฐิหรืออุจเฉททิฏฐินะครับ แต่ถ้าไม่ประจำมันก็ยังไม่แน่ นะคนเราเอาก็จริงๆมันมีทิฏฐิทั้งสองอย่างนั่นแหละสัตตทิฏฐิและอุจเฉททิฏฐิ เพียงแต่ว่าในทิฏฐิสองอย่างนี้อย่างไหนออกหน้า ไอ้การที่มีทิฏฐิอย่างนั้นออกหน้านั่นแหละแสดงว่าอัตยาศัยดั้งเดิมเขาเป็นคนแบบนี้ นะ ซึ่งสำเร็จมาแล้วจาก <coughs> การสั่งสมมาในชาติก่อน นะครับ
แต่ คนที่เห็นว่า สัตว์บาดเจ็บต้องฆ่าให้ตาย จึงเป็น
อุเฉททิฏฐิ สัตว์บาดเจ็บต้องฆ่าตายจะได้มันพ้นจะพ้นทุกข์มันร้อน อันนี้นี่เนื่องมาจากอุเฉททิฏฐิก็ได้คิดว่า ไอ้ทุกข์มันก็มีเป็นอยู่แค่นี้ตายก็ได้ก็พ้นกันไป นะแล้วก็ไม่คำนึงถึงตัวไอ้ทำอย่างนั้น
ชาติหน้าใช่ไหม
ไม่มีชาติหน้าอะไรอย่างนี้ นะอย่างความคิดความเห็นของคนในสมัยนี้ ล้วนแต่ว่า มีไอ้อุเฉททิฏฐิหนุนหลังอยู่แท้เป็นส่วนมากนะ